มูโร่โหมด hard มันจะยากขึ้นหรือเปล่าแล้วครับข้อจำกัดในการมีไฟฉายก็จะยากขึ้นด้วยนะครับ ไฟฉายก็จะลดปริมาณนะครับ แล้วก็ตัว interact ตัวละครก็จะฉลาดขึ้นนะครับ
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
อุ้ย เฮีย มาถึงก็เอาเลยเหรอครับ
สวัสดี
<laughs> ขอบคุณนะครับผมโอ้โหสวัสดีครับคุณกุ้งกิ้ง50 บาทโอ้โห เป็นเกมแนวคนบ้าของเกมเนี้ย เซเว่นบาร์นะครับโอ้ย
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
เกทับครับ
โอ้โหขอบคุณนะครับผมอะไรเนี่ยดูวัน140 บาทโอ้โห ขอบคุณนะครับผม ก็จะมีเอกสารนะครับพี่จริงจะมีโอ้ย
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
ได้เวลาผี5 บาท
โอ้ย5 บาทก็ยังเอาเหรอ ขอบคุณนะครับสำหรับคุณตะวันนะครับผี5 บาทนะครับผมขอบคุณนะครับ โอ้ย ไม่เป็นประตูอัดหน้ากูอีก กดผิด เอ๊ะโอ้ย เจียลืมไอสัตว์แม่ง นี่อะไรอ่ะโอ้ เกมนี้มีบูธโอ้ย
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยแต่เปิดเสียงเบานะ
โอ้โห เบาเหรอครับ เสียงเบาใช่ไหม มันจะกระโจนโอ้ย
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
ลองเล่นไฟท์ไนท์บ้างไหมพี่
ไฟไนท์เหรอครับ ก็ได้ครับผมขอบคุณเดียวขอบคุณ คุณอะไรเทพอะครับ20 บาทคุณนะครับไฟไนท์เหรอครับก็ได้ครับผมแต่ต้องเสียตังค์อะสิ ไฟไนท์ก็เสียตังค์นะ โอ้ย แม่งเอ้ยเฮียตกใจ เกมก็เสียงเกมพอดีแล้วใช่ไหมอุ้ย แม่งปิดไฟกูอีกเย็ดแม่ม จำทางกลับผมไม่ได้อะ
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
โอ้ย อย่าเพิ่ง
กูให้ตัวเดียวเอารองเท้าแตะตีหัวเลยไอเวร
อ๋อปีนได้ โอ้ย เฮีย ไม่เฮ้ยตกใจเดี๋ยวจะถึงของจริงแล้วครับผม ตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้ยังไม่ถึงนี่ยังน้ำจิ้มหมดเลยนะครับนี่คือยังน้ำจิ้มหมดเลยนะยังไม่มีอะไรที่แบบเป็น พีคเลยนะติดที่อะไร
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
อุ้ย
ว่าไงจอนี่
ว่าไงสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมสำหรับ5 บาทนะ จอนนี่ไม่อยู่ครับจอนนี่ไม่อยู่ จอนนี่เขาไม่อยู่นะวันนี้ เยี่ยม แล้วก็สังเกตว่าถ้าเกิดคนโอ้ย ก็เลยตะกี้ก็เลยไปสังเกตว่าทำไมคนดูเป็นคนดูน้อยครับนะ
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
โอ้ย
ตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่
ตกใจ ขอบคุณนะครับสำหรับกี่บาทวะไม่ดูไม่ได้ดู ยังไงดีวะเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับ คุณเบสคอม5 บาทนะครับผมขอบคุณนะครับผม ตุ้งแช่ แช่ตุ้งแช่ แค่น้ำจิ้มก็เผ็ดมากครับโอ้ย เอาไปไม่ได้เหรอไปได้สิ โอ้ย โอ้โห ไม่ ตกกระจายหมด ยอดไปเลย
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับน้องๆ
โอ้ย ตกใจ
ว้าว
ขอบคุณนะครับสำหรับค่าขนมนะครับ ตกใจหมด ขอบคุณนะครับสำหรับคุณพี่เบลนะครับสำหรับ10 บาทนะครับผม กบขอบคุณครับ แหม่เจอกบง่ายจัง โอ้ยไม่เคยตกใจไอ้ห่า เฮีย อันนี้คือกวนตีนกูแล้วนะ